ทุกคนครับสำหรับ Recap คมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดถึงนางเอกสาวคนนี้ครับผมนั่นก็คือสาวเต้ยจรินทร์พรนั่นเองครับที่ล่าสุดนะฮะได้ออกมาบอกชัดเจนแล้วครับว่าเธอนั้นนะครับขอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระครับผมหลังจากหมดสัญญาทางช่อง 3 ไป และก็ร่วมงานกับช่อง 3 มากถึง 9 ปีเลยทีเดียวครับหลังจากนี้นั้นสาวเต้ยจะเดินหน้าในเส้นทางวงการบันเทิงยังไงต้องจับตามองกันต่อ แต่วันนี้สำหรับ Recap คมบันเทิงของเรานั้นนะฮะขอพาย้อนไปทำความรู้จักสาวเต้ยรวมถึงความสำเร็จของเธอกันดีกว่าครับไปกันเลยฮะ อย่างที่รู้นี้ครับว่าสาวเต้ยนั้นนะฮะเคยเป็นอดีตนักแสดงในสังกัด GMM 25 รวมถึงช่อง 3 นั่นเองครับปัจจุบันนั้นนะครับเธอผันตัวเป็นนักแสดงอิสระครับหลายคนรู้จักเธอนะฮะมาจากการประกวด YouTrip Freshie Idol 2007 นั่นเองครับถือว่าเป็นไอดอลยุคแรกๆครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้โอกาสนะฮะมาโลดแล่นในวงการบันเทิงนั่นเองโดยสาวเต้ยนะครับเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับในปี 2547 ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยปี 2550 ถึง 2556 นะฮะเธออยู่ในฐานะศิลปินสังกัด GMM 25 ครับและต่อมาครับในปี 2557 ถึง 2566 นั้นนะครับประมาณ 9 ปีนะฮะอยู่ภายใต้สังกัดของช่อง 3 ครับและก็ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะครับสาวเต้ยออกประกาศชัดเจนครับว่าเธอนั้นเนี่ยได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งแน่นอนครับว่าในฐานะของสาวเต้ยเป็นนักแสดงนั้นนะฮะมีผ่านทั้งในส่วนของงาน MV นะครับงานละครรวมถึงงานภาพยนตร์ด้วยมีผลงานมากมายนะฮะที่เธอนั้นนะครับถูกพูดถึงอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นบทของเปิ้ลนะครับในละครเรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้าภาพยนตร์เรื่องหนีตามกาลิเลโอในบทของนุ่นภาพยนตร์เรื่องไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำบทของจูนละครเรื่องห้องหุ่นอมราละครเรื่องคลื่นชีวิตในบทของเปียกหรือว่าปียากุลละครเรื่องทุ่งเสน่หาในบทของยุพินและล่าสุดครับละครเรื่องมาตาลดาในบทของมาตานั่นเองฮะในส่วนของผลงานการแสดงของเธอนั้นนะฮะก็ได้รับรางวัลมาด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรางวัลแห่งชาติอย่างสุพรรณหงส์ครับรางวัลจากชมรมวิจารณ์บันเทิงฮะรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วยในครั้งที่ 17 นะฮะในฐานะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องทุ่งเสน่หานั่นเองครับโดยนอกจากนี้นะครับปัจจุบันนั้นสาวเต้ยยังทำองค์กรสิ่งแวดล้อมศึกษานะฮะที่มีชื่อว่า Environmental Education Center Thailand หรือว่า EEC Thailand นั่นเองครับซึ่งเป็นองค์กรพาเด็กๆและก็เยาวชนเนี่ยไปทัศนศึกษาและก็ท่องเที่ยวเชิงนิเวศนั่นเองบอกเลยครับว่าสำหรับสาวคนนี้นะฮะเต้ยจรินทร์พรนั้นครบเครื่องจริงเลยทีเดียวนะครับหลังจากนี้ก็ต้องมาตามกันต่อนะฮะในส่วนของฐานะการแสดงนั้นเธอจะออกมาในรูปแบบไหนที่ให้คนฮือฮากันอีกบ้างครับบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ต้องจับตามองกันต่อไปฮะสำหรับคลิปหน้านะฮะในส่วนของ Recap คมบันเทิงนั้นจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีกบ้างในวงการบันเทิงต้องติดตามเข้าไว้นะฮะ